สวัสดีครับ ผมเฮียมนโคตรเฟี้ยวครับผม วันนี้ผมพามาดูพฤติกรรมสุดแสบของเจ้าสองเกลออ่า นี่คือสิ่งที่เขาทำเอาไว้นะครับ คือการขโมยฝาท่อระบายน้ำนะครับ อ่า ชาวบ้านคิดว่าฝาแรกก็ไม่เป็นไร แต่นี่พฤติกรรมของเขาคือการการกระทำซ้ำซากนะครับ ขโมยฝาท่อ รอบที่สองครับ เดี๋ยวเรามาดูพฤติกรรมพฤติการของเขากัน เขามากันสองคนนะครับ เขามากันสองคน เขาก็ทำการอย่างใจเย็นมากครับ คนหนึ่งนั่งมอไซค์นั่งดูลาดเลาไปเรื่อยๆ อีกคนหนึ่งก็จัดเตรียมเครื่องมือ ก็เตรียมเครื่องมือมาพร้อมมากครับ อ่า อีกคนหนึ่งก็เตรียมไป เตรียมไป เตรียมไปครับ อีกคนหนึ่งก็นั่งดูไป ดูว่าคนมาหรือไม่มาครับ แต่ผมว่าเขาก็ไม่สนใจหรอกว่าคน คนขับไปผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่สนใจหรอก อ่า ไอ้เพื่อนมาช่วยกูหน่อย มันหนัก อ่า ใช่ครับ มันหนักจริงๆครับ ผมรู้ว่ามันหนัก มันหนักเกือบสองร้อยกิโลครับ ตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งฝานะครับ สาเหตุที่ผมรู้เพราะผมไม่ใช่โจรมาก่อนครับ ไม่ใช่โจรครับ สาเหตุที่ผมรู้เพราะว่า ฝา ฝาอันหนึ่งมันเคยตกลงมาในท่อระบายน้ำ แล้วผมกับเพื่อนสามคนพยายามยกมันขึ้นมา ผมก็เลยรู้ว่ามันหนักมาก หนักเกือบสองร้อยกิโล แต่พวกมันมากันแค่สองคนนะครับ แต่ช่วยกันยกไปได้ ผมนี่เชื่อเลยว่าเตรียมเครื่องมือมาดีจริงๆครับ แรงไม่ดีเครื่องมือไม่ดีนี่เอาขึ้นไม่ได้นะครับ แสดงว่าเขาเป็นโจรมืออาชีพครับ อันนี้จริงๆเลย ขอเน้นนะครับ โจรมืออาชีพครับ เขามีอาชีพนี้อย่างเดียวเลยครับ เขาไม่ทำอย่างอื่นเลย เพราะในรถเขานี่มีเต็มไปหมดเลยครับ ดูจากภาพ ต้องขออภัยเรื่องภาพไว้ก่อนนะครับ มุมนี้ภาพผมไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เพราะความละเอียดของผมกล้องมุมเนี้ย มีความละเอียดแค่ สี่เค นะครับ เพราะฉะนั้นความละเอียดมัน มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ ก็เลยไม่ค่อยชัด พฤติกรรมทั้งหมดไม่ค่อยชัดเลยครับ ต้องขออภัยจริงๆ มีทักทายชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านหันมาสนใจ เอ้าสบายดีเหรอครับลุง เอ้ยแต่ผมว่าไม่ใช่ประโยคนั้นอะคิดเอาเองนะครับ ว่าเขาจะพูดกันว่าไง ไปดีกว่า ได้ของที่ต้องการแล้ว กลับบ้านกันเถอะเพื่อน คืนนี้สบายแล้ว สองร้อยกิโล ไอ้คนที่รับซื้อของโจรไปก็ระวังตัวนะครับ เดี๋ยวจะสบายไปด้วย สนับสนุนกันดีนะ สวยแล้วไม่ว่ากันนะ โจรนะไปแล้วนะครับ แต่ผมยังอยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ